นั่นก็รถกระบะ นี่ก็รถกระบะ นี่ก็รถกระบะ และนี่ก็ยังเป็นรถกระบะอีก และเคยสงสัยกันไหมครับว่ารถกระบะนั้นมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ย้อนกลับไปเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ รถกระบะไม่ได้เป็นแบบที่เราเห็นในทุกวันนี้ครับ แต่มันเริ่มจากรถยนต์ Ford Model T ครับที่กำลังฮิตในช่วงปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ ครับ ช่วงนั้นใครอยากได้รถขนของนะครับ ก็ต้องซื้อรถเก๋งธรรมดาธรรมดานี่นะครับมาตัดท้ายดัดแปลงใส่คอกตีไม้เข้าไปครับเพื่อให้มันขนของได้ครับ ในเมื่อมีคนดัดแปลงเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทางบริษัท Ford ก็ได้เล็งเห็นว่าตลาดนี้น่าจะโตและไปได้ไกลครับ และในปี หนึ่งเก้าสองห้า นะครับ โลกนี้ก็ได้รู้จักกับรถกระบะ โดยที่ทาง Ford ได้เอาเจ้า Model T มาทำใหม่นะครับ ให้มันเป็นรถกระบะ และนี่ก็คือรถกระบะคันแรกที่ออกมาจากโรงงานจริงๆครับ หลังจากที่ Ford ได้ปลุกกระแสรถกระบะขึ้นมานะครับ ค่ายอื่นก็ไม่ยอมน้อยหน้าเช่นกันครับ อย่าง General Motors หรือ จี เอ็ม นะครับก็ได้ออกรถกระบะของตัวเองขึ้นมาครับ ชื่อว่า Chevrolet Pickup ครับ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ครับ แดนอาทิตย์อุทัยก็ได้ถือกำเนิดกระบะขนาดเล็กขึ้นมาครับ อย่างเจ้า Toyota เอส บี Pickup ครับ และแบรนด์จากแดนอาทิตย์อุทัยก็ทยอยตามๆกันมาครับ ไม่ว่าจะเป็น Nissan หนึ่งสองศูนย์ Truck ครับ Isuzu Wave Mitsubishi Force หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ แอล สองร้อย ครับ และในประเทศไทยของเรานี้รถกระบะจากญี่ปุ่นก็ได้เข้ามาทำตลาดแบบจริงๆจังๆในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับ ที่ค่ายรถจากญี่ปุ่นได้เข้ามาตั้งโรงงานในไทย เพื่อที่จะขายในประเทศและส่งออกไปทั่วโลกครับ และทุกวันนี้ประเทศไทยของเราก็ได้กลายเป็นศูนย์กลางการผลิตรถกระบะและส่งออกไปทั่วโลกมากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศครับ และนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราเจอแต่รถกระบะครับ